สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบสเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Toilet Tower Defense กันนะครับ อ่า ตัดไปตอนเข้าเกมเลยเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ <coughs> เออ คือ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมา ลงไอโหมดอะไรวะ ลงโหมดไอ เจ้า แหลกแหลกแหลก ลงโหมดไอ เออ กดอะไรนี้ได้ ลงเนี้ยครับ ลงอันนี้ หรือว่าลงเรียนสอแมนดู คลิปหน้าผมจะอันนี้นะ คลิปคลิปหน้าผมจะผมจะแบบ จะแจกตัวนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยชื่อ ผมแจกจริงนะ ผมจะแจกเป็นตัว เนี่ยกริดคาเมล่าแมนเนี่ยเนี่ยตัวเนี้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 ยผมจะแจกครับ พิมพ์ชื่อมาได้เลยนะบอกเลย ครับ เออคือ เราไปลงกับคนอื่นดีกว่านะเพราะตัวเราก็เก่งอยู่แล้วแต่ แต่แบบอาจไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันละ เดี๋ยวผมจะ ผมใจนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยโคตรโกงบอกเลย แค่สองร้อย Robux เอง แต่ผมไม่ได้เติมนะ ผมไอ้นั้นเอาเพชรไปซื้อเอา เพชรไปซื้อก็อยู่ประมาณพันสามพันสี่ ครับ เออเราก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนวาง เดี๋ยวเราตัดไป wave ที่สิบเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ผ่านมา wave ที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยนะ เพราะคลิปมันจะสั้นเกินไป คลิปหน้าบอกนะสุ่มแจกตัว คลิปหน้าบอกเลยนะสุ่มแจกตัวนะครับ สุ่มแจกตัวแล้วก็ อ่า มีอะไรอีกวะ ไม่มีละ อืม อัพเมลวิ่งไป ถามว่าทำไมผมไม่พูดเหรอครับ ผมไม่มีอะไรครับ คลิปกี่นาทีแล้ว โอเคนะครับ กลับมาแล้ว โอ้โห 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 ไอตัวนี้การสตัน ไอตัวนี้การสตันได้สิบรอบนะครับ ถ้าอัพตัน ตัดไปตอนที่เวฟ เออ ตอนนี้กี่ ตัดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ตัดแล้ว เดี๋ยวให้ดูคลิปยาวๆกันไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปเว็บ สามสิบสองเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็แปดนาทีแล้วเนาะคลิป เดี๋ยวผมก็จะ ผมก็จะอย่างนี้เลยนะครับ แบบไปยาวๆเลยไม่ไม่ต้องตัดเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรผิดปกตินะ อยู่แค่หน้าฐานก็ตายแล้วอะครับ ไปยาวๆเลยนะครับ ใกล้จบแล้วคลิปน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาที คลิปก็จะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอะไม่ยาวหรอก เพราะผมไม่ได้กลับมาเล่น Toilet Tower Defense นานนะ แล้วก็ Free Fire นะ ก็ลงคลิปในคลิปสั้น YouTube นะ ทุกคนก็ไปดูกันได้นะครับ ผมก็อันนี้ก็แบบสบายๆละ แค่นิดเดียวเอง ก็ชนะละ ขอวางตัวเพิ่มก่อน เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ผิดผิดอ่ะอะไรนะ
เล่นคนเดียวเหงาไหมจ๊ะ อยากไปเล่นกับเด็กดื้อไหม
ผม ผม ผมกำลังแอบคลิปอยู่นะ
อ๋อเหรอ I'm sorry ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับคนข้างบ้านนะครับ อ่า เดี๋ยวเวฟ เดี๋ยว อู้เล่นมาสิบสองนาที และ อีกเวฟหนึ่งก็จะตัดเลยนะ ตัดตัดจบเลย โอเค เวฟสี่สิบแล้วขายซันต้า ขายซันต้า ขายซันต้าขายซันต้า อัพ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 บอสเวฟสี่สิบไม่รู้จะออกมาตอนไหนนะ เอ้า เอ้า ตายแล้ว เอ้า โอเคนะครับ ออกไปเลยนะ